บอนคือกลางป่านั้นจักกะจันห้องปานฝ่าลวงบนแตกจนจนคนตีโพแซวมีสุอันสุแนวแอนระบำรำฟ้อนพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
ครับพามาเบิ่ง การเปิดพิธี ขบวนบุญ บุญบั้งไฟบ้าน บึงวิชัยอำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
สุขในเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝน สุขในเมืองคนมีแต่กินกับฟอนครับพี่น้องครับ
มาสเมมาต้อมมาโฮมกันสเมค่ะนางรำ
ไปใส่หลักเข้ามาแม่ แดดอ่อนแล้วเร็ว
จ้ะจ้ะจ้ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกเทื่อนึงค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องเจ้าตำบลบึงวิชัยที่เคารพรักทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไหวอ่อย่อคู่แล้วแล้วได้บาทเด สำหรับวันนี้นะคะพี่น้องของเรา ชาวตำบลบึงวิชัยยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองที่จะได้มาร่วมสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟของเราประจำปีพุทธศักราช
ขบวนมีแต่ขบวนงามๆครับ นางรำก็มีแต่ผู้งามๆ
สองพัน
สองพัน
ห้าร้อย
ห้าร้อยหกสิบหกครับ
ใช่แล้วค่ะ ปีนี้
ปีนี้ อลังการมากเลย
เนื่องจากว่ามี มีอะไรคะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ถูกต้องค่ะ ตรงนั้นมีเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับแต่ก่อนที่จะไปถึงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอาตรงนี้ก่อน ตรงนี้ยิ่งใหญ่อลังการมาก
ก่อนที่จะเจอกับอุ๋งอิงมาเจอกับกบเอฟก่อนนะคะ แม่จ๋า
กับ กับกับนกเขาก่อน
ระวัง ใช่แล้วค่ะ พี่เขาของเรากบเอฟน้อยเบฟสั้นหัวเขายานีทองทวีผู้อำนวยการกองครั่งแนะนำตัวอย่างเป็นทางการค่ะสุดๆเลยจ้า
และผมบรรจงผู้นาค
และ
พิธีกรเขากำลัง
มากครับหัวหน้าฝ่ายอำนวยการครับสวดๆให้แน่ครับ
ทำการเปิดพิธีครับ
ลูกเคยไม่ทางบึงวิชัยเมื่อนี้ ระหว่างที่เฮารอประธานในพิธีเพิ่นเปิดงานยาคู่พระธาตุอยู่เนาะเพิ่นกำลังเดินทางมาเมื่อนี้ท่านประธานของเฮาได้รับเกียรติจากรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์คือ
ท่านวิสาขาพานประดิษฐ์ครับ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรา
ค่ะ ท่านกำลังจะเดินทางมานะคะพี่น้องค่ะกำลังสิหอดใส่นอเพิ่นมาเดี๋ยวสิกสิมีกสิมีไพร่กระซิบมาบอก ทางพิธีกรอีกเทื่อนึงเนาะวันนี้ท่านคณะผู้บริหารของเรากับผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะคะผู้นำ
ครับ
ประธานอสมคณะผู้บริหารโรงเรียนสถานศึกษารพสตต่างมารวมกันอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะมาชื่นชมความรักสามัคคีของพี่น้องชาวตำบลบึงวิชัย
มาครบเลย
ปีใดกับปีนั้นค่ะท่านเข้า
ครับ
โมเมนต์ท่านเข้าได้คุราเด้ เอ้ยอันพี่เข้าได้นี่ปีใดกับปีนั้นความอลังการความรักสามัคคีของบึงวิชัยบ่น้อยหนาตำบลอื่นเลยค่ะเข้าไปเห็นมาหลายตำบลว่าคักจำได้กับบ่คักสัมมานเฮาตบมือให้ตะของแน่
ครับพี่เข้าครับ ครับ แนวสะอ่อนแห้ง
เอากำลังใจให้ตะของสักวันห่อนปานใดก็เอาอีแม่เอ้ยนางงามข่อยนั่นสักคุ้มค่าขี้มบ่มาลายห่อนพาวๆน่ะเนาะ
ครับ แนวแนวสะอ่อนแห้งพอแนว
ค่ะ ค่ะ
แนวสมผมสะอ่อนแห้งคือนางรำครับ
ค่ะ
ร่วมกันแล้วจะได้ประมาณหนึ่งหมื่นปี
ค่ะ แม่นบ่คะ
เวทีหมอลำกำลังตั้ง
อย่ามาร่วมกับโอบเอบเด้อบ่ร่วมนำเด้อ
แต่ว่ายังแข็งแรงนะครับเห็นบนฟอน
น่าจะได้ประมาณ
ใช่แล้วค่ะ
แข็งแรงแข็งแรงครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
สุขภาพดีตัวนางรำเฮาปีใดกับปีนั้นเห็นยามใดบ่เฒ่าจ้า เทื่อค่ะพี่น้อง
มีแต่สาวไปหนาได้นี่
งามรวยรวยอยู่เด้เฮ็ดจังไดเพิ่นพ่อน้ำบ่เฮ้อ
ครับ แม่น
สิพ่อน้ำคือกบเอบนี่ล่ะคือแต่กี้มาใหม่ๆบ่ปานนี้ซุมื้อนี้มาปานนี้ซ้ำนี่เนาะ
แม่นอยู่ครับ อยู่บึงไม่ใช่ป่านนี้เลยเป็นบ่ครับ
มันพ่อน้ำเฮ็ดจังใดท่าน
มันพ่อน้ำครับแม่นอยู่มันพ่อน้ำ
ค่ะพี่น้องค่ะอยู่ไสกับบ่สุขบ่สำบายบ่มวนซืนโฮแซวซ้ำอยู่บึงวิชัยขอให้พี่น้องภูมิใจแต่ของโลดเนาะ
ครับแม่น
ค่ะมื้อนี้ท่านนายก ท่านนายกผู้นำบริหารของเราคือท่านนายกเสาริศรุ่งนะคะท่านได้ภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ สถานที่ของเราที่เคยกว้างๆบัดนี้คับแคบลง นะคะคับแคบลงอาสิมาส่งสองนิ้วหยังเบาซ้อยข่อยสะแม่
ครับแม่นแคบลงขนาดเลย
เนาะค่ะคับแคบลงเนื่องจากว่าเฮามีเวทีนี่ล่ะนะคะแล้วก็มื้อนี้เฮา
ครับ
วัตถุประสงค์ที่มีเวทีนั่นมีขึ้นเพราะว่าอะไรหรือ อธิบายสู่ฟังกันนะ
ครับ คณะใหญ่อันนี้ก็เคย ผมเคยเห็น
ครับพ้อ
เอามา
เคย
กันอีพี
เฮ็ดหยัง
ได้ยิน
สองครับ
ก่อคณะใหญ่นี่หาเงินเฮ็ด
คณะใหญ่
อี พีนี้
หยังนั่น
หา
ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ
แหม
หาเงินดีครับ
สวัสดีครับผม
เอาเงินไปใส่ให้ให้ผู้ใด
บ้านที่นี่